อายุ 48 ปี แฟนอายุ 51 นะคะ แฟนเนี่ยก็คือสามีเนี่ยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ต่างฝ่ายต่างเคยมีครอบครัวกันมาแล้ว ตั้งแต่มีความสัมพันธ์เนี่ยคุณหมอก็คือมีการใช้นิ้วมีเพศสัมพันธ์นะคะ คือจะมีอะไรกันจริงๆเนี่ยน้อยมาก ฝ่ายชายเนี่ยต้องใช้เยลลี่ทำให้น้องชายแข็งตัวทำให้เราทั้งคู่ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยหรอกค่ะเดือนละครั้งนะคะ เพราะถ้าว่าเขาใช้เยลลี่เนี่ยเขาจะต้องไม่ดื่มเหล้าเพราะว่ามันจะทำให้เขาหัวใจเต้นเร็วทีเนี้ยจะทำยังไงดีปรึกษามาอย่างนี้ค่ะคุณหมอผู้หญิง 48 ผู้ชาย 51 ผู้ชายต้องพึ่งเยลลี่มันมีวิธีอื่นไหมคะคุณหมอที่ทำให้แข็งตัวเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่านะคะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศชายเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะนะคะ
อืม
อันนี้สุขภาพพื้นฐานมีความสำคัญค่ะ อันดับแรกต้องลดเหล้าก่อนนะคะ
อืม
ต้องลดเหล้าก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพทั่วไป ส่วนใหญ่ถ้าสุขภาพดี การแข็งตัวของอวัยวะเพศชายก็จะดีขึ้นนะคะ
อา
การดื่มเหล้าเนี่ยทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงด้วยนะคะ ฮอร์โมนเพศชายถูกทำลาย การดื่มเหล้าความเครียดการไม่พักไม่ผ่อนยิ่งสูบบุหรี่นะคะ
อืม
ดังนั้นจะตามมาด้วย ED ก็คือกลายเป็นชายวัยทองก่อนวัย
ค่ะ
ปกติผู้ชายนี่จะไม่ค่อยเข้าสู่วัยทองนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนลด 1-5% แล้วแต่นะคะ ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยพอวัยทองฮอร์โมนเป็นศูนย์
อืม
ทีนี้แต่ถ้าใช้ชีวิตสมบุกสมบันกินเหล้าประจำเที่ยวกลางคืนเป็นนิด สูบบุหรี่นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนลดลง แล้วก็จะตามด้วย ED รวมถึงการมีโรคเรื้อรังในตัวชมรีว่าต้องดูแลสุขภาพเขาแล้วค่ะ เพราะว่าการที่อาการที่เขาเป็นบ่งบอกถึงว่าสุขภาพกาย
ค่ะ
รวมถึงสุขภาพใจนะคะ อาจจะมีปัญหาอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพ นะคะ ให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไร